ย โอ้
โอ้
อ้าว
อ้าว
เออบันนี่เธอยืนค้างอะไรอยู่ตรงนั้นตกใจอะไรทำไมไม่เข้ามา
เออ เออ เออไม่เอาดีกว่า กลัว
เธอเป็นอะไรไปอยู่ซะชิดมุมขอบแมปเลยน่ะ
โอ้สั่น
เอ๊
กลัว
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรต้องกลัวเลยนี่นานี่มันเพิ่งเริ่มต้นในเขาวงกตอีกกว่าสัตว์ประหลาดจะออกมาก็อีกตั้งนาน
เออฉันว่าเธออาจจะยังไม่เข้าใจนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไว้บ้างนะฉันหล่นลงมาก่อนเธอตั้งหกสัปดาห์แน่
โอ้ my god เธออยู่ในนี้เป็นหกสัปดาห์หกสัปดาห์ก็เท่ากับหนึ่งเดือนกว่าๆเลยนะสิ
เออแทบจะไม่มีอะไรกินเลย
เอ้าแล้วเธออยู่ได้ยังไงกันแล้วเธอกลัวอะไรกะ เออ
เออ
เอออย่าบอกนะว่าเธออยู่กับไอ้พวกนี้มาหกสัปดาห์แล้ว
บ้านดีกว่า กลับบ้าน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 
โอ้เธออยู่มาหกสัปดาห์แล้ววันนี้เธอจะกลับได้งั้นเหรอ
กลับได้สิ
ฉันว่าฉันขอไปอยู่อีกฟากหนึ่งของสระน้ำดีกว่าฉันจะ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 ไปอยู่ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วนี่มัน ผีเปรตเต็มไปหมดเลย แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว เฮ้ยบันนี่อย่าบอกนะว่าเธอจมน้ำไปแล้วน่ะ
เอ่อชายเกิลจะลงมาหรือเปล่าน่ะ
เออข้างล่างมันมีอะไรน่ะ ว้าว โอ้โอ้
เป็นไงบ้าง นี่แค่เข้ามาก็มีอากาศหายใจแล้วนั่นเนี่ย
ว้าวโอ้ทุกอย่างลอย
นะฮะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะว่าเราจะเจออะไรฉันอยู่ในนี้มาเดือนกว่าแล้ว
โอ้ที่เธอปลอดภัยอยู่ได้ก็เพราะว่าอยู่ใต้น้ำนี่เองเหรอ
ถูกต้องนี่ฉันเอาตู้ปิดประตูไว้น่ะ
โอ้ ใช่ เราปลอดภัยอยู่ในนี้ได้แล้ว ว่าแต่ในน้ำไม่มีสัตว์ประหลาดใช่ไหม
ไม่มีเพราะนี่คือบังเกอร์ชายเกิล
เฮ้ยเจ๋งแฮะฉันชอบมากเลยทำไมฉันเพิ่งคิดได้เนี่ยวิธีการเอาตัวรอดในเขาวงกตด้วยวิธีนี้น่ะ
สบายใจหรือ
ส่งไป
โอ้ เหมือนมันจะมีตัวหนึ่งนะ
โอ้ oops
ลองส่องดูซิว่ามันเข้ามาได้หรือเปล่าทุกคน
โอ้โอ้มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปเขาไม่รู้ ฉันโดนกระซว
มันล่วงชายเกิลไป ตายแล้ว
ตาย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 
วันนี้โดนอะไรทับไม่รู้นะ เออพอมาเจอมาเราเริ่มซวยเลยทันที
เออหรือว่าฉันเป็นตัวสวยเหรอ
ให้ตายเถอะ ฉันว่าเธอน่าจะเป็นตัวซวยนะ
โอ้ฉันก็ถูกจองจำอย่างกับแบบว่าเป็นแม่นาคโดนเอ้อ
โอ ให้ตายเถอะ มันพัง มันพังตึกบันนี่เรียบร้อยแล้วมันรู้แหล่งกบดาน
โอ้ my god เอ้ยฉันว่าเราต้องหาวิธีกบดานใหม
โอ้ ฉันว่าเราต้องหนีดีกว่า
่
เจ้านี้ต้องเป็นหัวหน้าหมู่ของเจ้าเหล่าผีเปรตแน่นอนเลยนะ
อ๋อนั่นนะสิ ฉันไม่ต้องใช้แน่ๆหนีจ้า เฮ้ย แอบ แอบอยู่ในน้ำหวังว่ามันจะยังไม่รู้นะว่าชายเกิลฟื้นขึ้นมาแล้วน่ะ ชึบชึบ แอบให้เนียนที่สุด อย่าให้มันรู้ตัวชึบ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  โผล่มาแค่หูชึบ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  เออโผล่มาแค่หัว เดี๋ยวครับ เอา เหมือนมันเป็นเปรตขอส่วนบุญเลยแต่นี่มันคือหมีเปรตน่ะเฮ้ยชายก็ว่าชายก็รีบหนีไปหอคอยดีกว่าเพราะอย่างน้อยถ้าชายก็อยู่ที่หอคอยชายก็อาจจะรอดมันอาจจะขึ้นไปที่หอคอยไม่ได้ว่าแต่มันนี่เป็นไหนของเขาแล้วเกิดหรือยังเกิดใหม่หรือยังน่ะ เฮ้ย หรือยังอยู่ในน้ำ เอ๊ะชายก็ว่าก่อนที่จะไปหอคอยงั้นเดี๋ยวชายก็ขอดำน้ำดูบันนี่ดูอีกสักทีนึง บุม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  บุมบันนี่บันนี่บุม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 บันนี่บันนี่บุมบุม โอ้ตายแล้ว บุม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 โอ้บุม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 มันเจออะไรมันเจออะไรโอ้เจอโต๊ะเดิมเธอตายแล้วบุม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 บันนี่ไม่น่าอยู่แล้วบุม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  งั้นชายก็ว่าบุมบุมชายก็รีบไปหอคอยก่อนละกันทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยในระหว่างที่บันนี่ยังไม่เกิดใหม่นี้นะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยนะ ช่วยในการเอาตัวรอดจากหมีเปรตทั้งเขาวงกตเลยแบบนี้มากันเป็นฝูงเลยนะ โอ้ยเยอะขนาดนี้ถ้ามันตื่นขึ้นมาชายก็ต้องไม่รอดแน่ๆเลย รีบไปก่อนไม่รอแล้ว โอ้โห เอ๊ะ งงทิศเลยตอนนี้เราต้องเดินไปทางไหนชอบโอ้ต้องเดินไปทางนี้ ไปหอคอยโอ้นั่นหอคอยอยู่ข้างหน้า โอ้ทางข้างหน้านั้นมีหมีเปรตอยู่ด้วย ชึบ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  ชึบชึบชึบ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไปทางไหนดีนะช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ชายก็ด้วยนะทุกคน เจอโอ้โอ้โอ้ มันดักอยู่ทุกที่ในเขาวงกตเลยน่ะ มากันเป็นฝูงแบบนี้หรือว่าฉันก็จะต้องทำบุญไปให้ เจิบ โอ้ฉันก็ว่า ถ้าชายเกิล ออกจากเขาวงกตนี้ได้ คงต้องรีบทำบุญไปให้หมีเปรตพวกนี้แล้วแหละจะได้ไม่โดนตามรังควานหรือว่าควรจะทำบุญตั้งแต่ที่นี่ โอ้จะว่าไปรีบไปหอคอยก่อนละกันแล้วก็พอไปถึงหอคอยปุ๊บต้องทำพิธีแล้วแหละทำบุญให้หมีเปรตเฮ้ย หมีเปรตจะได้ไปเกิดใหม่แล้วชัยก็จะได้กลับบ้านสักทีนะ ช่วยรีบเลยรีบเลยโอ้ใกล้ถึงหอคอยเข้าไปทุกทีแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเย้ในที่สุดชัยก็ก็ถึงหอคอย ทางนี้ก็มีมีทั่วทิศจริงๆเลย เอ๊ะ ขึ้นไปรีบขึ้นไปรีบขึ้นไป โอ้โอ้ ถึงแล้ว นี่มันเขาวงกตแห่งผีเปรตชัดๆ
กว่ากว่า
มันอยู่ไหนนะ
อู้ อู้กว่ากว่า
โอ้
กว่าอู้อู้อู้กว่ากว่ากว่าอู้อู้กว่า
โอ้ เสียงอะไรอู้อู้วาวาอยู่ทางข้างหลัง
อู้กว่ากว่า กว่า อู้กว่ากว่า
โอ้
อู้อู้กว่ากว่ากว่าอู้อู้อู้กว่ากว่า
ก็ว่าหายไปไหน อู้ทำอะไรของเขาน่ะ
กว่าอู้อู้กว่า อู้อู้กว่ากว่ากว่าอู้อู้อู้โอ้
โอ้โอ้ อู้
ท่านเทพแห่ง monster Zoonomaly ที่เป็นหมีได้โปรดจงดลบันดาลให้บันนี่ได้หลุดพ้นจากหอคอยกงกรรมกงเกวียนและด่านเขาวงกตแห่งนี้ด้วยเถิด เนื่องจากบันนี่อยู่มาเดือนกว่าแล้วบันนี่ต้องขออภัย ที่บันนี่จับท่านมาแต่ว่าถ้าท่านไม่ปล่อยบันนี่ไปบันนี่จะทำการเชือดไก่ให้ลิงดูเลยอู้กว่ากว่าบูชาบูชา กว่ากว่า
ตลกนะ
กว่า อู้
นี่เราอยู่ในถึง
อู้กว่ากว่า
นี่เราอยู่ในจุดที่ต้องบูชาผีแล้วเหรอโอ้
อู้อู้กว่า กว่า กว่าอู้อู้กว่า กว่า อู้อู้กว่า
โอ้
อืมบันนี่จะแบ่งอาหารมื้อสุดท้ายของบันนี่นั่นก็คือ หญ้าก้อน ให้แก่ท่านโอ้หล่นแล้ว
เอะเออโอ้
จงรับไป
โอ้ หรือว่าโอ้เซตไว้กินไปแล้ว
อืม อู้กว่ากว่า
โอ้กินไปแล้วด้วย
ถือว่าท่านตอบรับแล้วนะได้โปรดส่งบันนี่ไป กลับถิ่น
เออ
ว้าย
เย้
ไม่ใช่วิธีนี้
ยโอ้บัดดี้เธอได้กลับบ้านเก่าเลยนะ โอ้ตายแล้ว การทำพิธีแบบนี้ไม่ได้ผลแฮะ จะตายตายตายทำไงทำไงทำไงน่ะ โอ้ ตายแล้วว้ายโอ้โหโอ้โหโดนหนักกว่าเดิมอีกโอ้ตายแล้วตายแล้วไอ้ไอ้ที่โอ้ ไอ้กองเพลิงทำพิธีของบันนี่ไม่ work แฮะ โอ้ชายก็ โอ้ ชายก็มีปืนเสกอยู่ปืนอาบน้ำมนต์ปืนอาบน้ำมนต์โอ้ต้องถ้าจัดการตัวนี้ปุ๊บ เราจะเป็นไทยเลยหรือเปล่า นี่มาอ้าว เออ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก เกิดขึ้นไวมากจริงๆ โอ้เกิดไปอีกรอบ โอ้ทำไมรอบนี้อยู่สูงจังแฮะ
โอ
อยู่สูงแปลกๆโอ้
้
อยู่สูง
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้บัดนี้รอบนี้เราสูงกันมากเลยนะ
เออเหมือนเราอยู่บนตัวอะไรสักอย่าง
โอ้
โอ้ตายแล้วเราอยู่ผิดที่นะ
โอ้ผิดที่ผิดทางไปหน่อย
โชคดีนะที่เราเหยียบหัวมันอยู่ที่ถ้าเราไปอยู่ใต้เท้ามันน่าจะโดนกินแฮ
เออจริงด้วย โอ้
เหม็นสาบมากเลย
เฮ้ย เอ้ย
โอ้เหม็นสาบมาก
หมีเน่า
ให้ตายเถอะแจ็คเกิลฉันว่าเรียก อาร์ พี จี ไปจัดการพวกมันให้หมดจาก map นี้เลยดีกว่า
ก็ดีนะ แต่ว่าโอ้ตอนนี้เหมือนเราอยู่จุดกึ่งกลางของมันเลย เราจะไม่โดนลูกหลงไปด้วยเหรอ
ไม่รู้สิ
โอ้ เฮ้ยเออ
ได้โปรดพาบันนี่กลับบ้านด้วยเถิด
ว้าย
โอ้ฉันก็ถือรอด
โอ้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 
กระโดดดูซิกระโดดดูซิ
โอ้
ว้าว กระโดดดูอีกทีสิ
ว้าวทุกอย่างแบบว่าไปหมดแล้ว ตายแล้วแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าเขาวงกตนี้แบบต้องสาปไปแล้วนะ
ฉันว่ามันน่าจะเหลือรอดอยู่ตัวนะชายเกิล
โอ้ เออเพื่อเออเออ เหลือรอดอยู่ตัวหนึ่งจริงด้วย